สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมตอนเช้านะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ ถ้าจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครต้องการสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะ ส่งกระแสจิตกระแสใจมานะคะ ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอเป็นอิสระ เธอกำลังแบบว่ามีความสุขกับตัวเองมากๆ เธอคงมีเรื่องที่ผ่านมา เธอมีเรื่องเครียดมาหลายเรื่องละ แต่ตอนนี้เธอกำลังรู้สึกว่าเธอกำลังผ่อนคลาย เธอกำลังมีความสุขกับชีวิต ความรักก็กำลังดีขึ้น ความรักก็ดูสดชื่นแจ่มใสขึ้น หรือพอเธอไม่ไม่เครียดกับกับชีวิตเนี่ย เธอก็มีเวลามาสนใจในเรื่องของความรักมากขึ้น หรือเธอก็ไม่ได้ไปเครียดกับความรัก มันทำให้บรรยากาศมันไม่อึดอัด มันทำให้บรรยากาศเนี่ย มันมันดี เธอเป็นคนน่ารักนะ เวลาเธอรักใครอ่ะ เธอก็รักจริง เธอก็เต็มที่กับความรัก ซึ่งมันทำให้ฉันเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเจอเธอ แม้ว่าบางครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ของเรามันจะดูเหมือนว่าไปกันได้ยาก บางทีมันอาจจะมีการหยุดพักจบความสัมพันธ์ไปพักหนึ่ง แต่พอเรามาทบทวนกันหรือว่าเธอเองเนี่ยพอมีเวลามาสนใจในเรื่องของความรักเนี่ยสถานการณ์ความรักของเราก็ดีขึ้น ฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีอีโก้มีฟอร์ม จัดมากๆ เธอเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราสองคนจะรักกันไม่ได้ เราสองคนสามารถที่จะรักกันได้ สามารถที่จะ ไปกันต่อในความสัมพันธ์ได้ ตอนนี้เหมือนเรากำลังเริ่มกันใหม่ กำลังสร้างกันใหม่ ซึ่งมันเป็นการเริ่มการสร้างที่ฉันรู้สึกว่ามันมีความสุขขึ้น เพราะว่าเอ่อที่บอกว่าเพราะว่าที่มีความสุขขึ้นเพราะว่าเธอเองก็ใส่ใจฉัน ฉันเองก็ใส่ใจเธอ เราเหมือนเราเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น พอเราเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นเนี่ย ความรักที่ที่มันเคยมีปัญหาเนี่ย เรารู้แล้วว่ามันควรจะต้องแก้ยังไง มันทำให้ความเอาแต่ใจที่เคยมีอ่ะ มันน้อยลง ในขณะเดียวกันเราก็เริ่มจะแบบมีนิสัยที่เป็นเด็กน่ารักกันมากขึ้น เหมือนเรากลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง เราแยกแยะเรื่องงานเรื่องความรักได้ลงตัวมากขึ้น ซึ่งฉันว่ามันดีนะ เธอเองก็ แม้ว่าเราจะห่างกันอะแต่ความห่างมันไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์เรา มันแย่ลง ฉันว่ามันดีขึ้นนะช่วงเนี้ย เธอเองก็ทนุถนอมความรักที่ฉัน อ่า ที่ให้ฉันได้ดี ฉันเองก็ทนุถนอมความรักที่ให้เธอได้ดี เราให้อภัยซึ่งกันและกัน เราเข้าอกเข้าใจกัน เรามีของเล็กๆน้อยๆให้กัน เรานึกถึงสิ่งดีๆที่มีให้กัน แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบว่าขาดความเป็นตัวของตัวเองอะ แม้ว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ปัญหาเนี่ยมันก็สามารถแก้ไขได้เพราะว่าเรามีสติมากขึ้น เราเข้าใจอะไรมากขึ้น พอเราเข้าใจอะไรมากขึ้นเนี่ย ความรักเรามันก็มีเหตุมีผล แล้วเราก็คิดมากขึ้น คิดในที่นี้คือ ถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันจะดีต่อความสัมพันธ์ไหม ถ้าทำไปแล้วมันจะเหนื่อยต่อความสัมพันธ์ไหม คำตอบว่าอะไรที่มันทำแล้วมันเหนื่อย เราก็จะ เราก็จะหยุดชะงัก เราก็จะไม่ทำ นั่นหมายถึงว่าการที่เรากลับมาเรียนรู้กันใหม่ครั้งนี้ มันทำให้เรามีความคิดที่เอ่อระมัดระวังมากขึ้น จริงอยู่เธออาจจะเป็นคนที่ดุหรือเธออาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจหรือชัดเจน แต่ฉันก็คิดว่าตอนนี้เธอเองก็พยายามคิดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ถ้าถ้าอะไรทำให้ทำไปแล้วความสัมพันธ์มันทุกข์ เธอก็จะไม่ทำ ฉันเองก็เช่นกัน ฉันเองก็รู้สึกว่าอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์มันทุกข์ ฉันก็ไม่ทำเช่นกัน มันเลยทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขขึ้น มีความสุขขึ้นมากๆ แล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็น้อยลง เราจะพยายามไม่นิ่งเงียบใส่กันเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนต้องยอมรับว่าเรานิ่งเงียบใส่กันจริงๆเวลามีปัญหา ตอนนี้เราจะคุยกันมากขึ้น เหมือนเราเข้าใจกันมากขึ้นว่าคนอีกคนนึงอ่ะ อีกฝ่ายนึงอ่ะ รู้สึกและคิดยังไง มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เรามีสติมากขึ้น มีสติ มีความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็รู้สึกว่าอยากไปด้วยกัน ยาวๆ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ เมื่อก่อนเราอาจจะประคับประคองความสัมพันธ์ไม่ได้ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเราประคับประคองกันได้ เราสามารถสร้างให้ความสัมพันธ์มันมีความสุขกันได้ พอความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขต่อกันเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ เราความสัมพันธ์เรามันไม่เดินหนีจากกันไปไหน มันไม่หายจากกันไปไหน มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วก็คิดถึงและหลงใหลกันตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าการกลับมาครั้งนี้เราได้เป็นความรักที่มันเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ฉันเองเนี่ยก็ได้รับความรักจากเธอมากขึ้นนะ เมื่อก่อนเธอก็รักฉันมากขึ้นแหละ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นกลายเป็นแบบฉันรู้สึกว่าฉันมีคุณค่า เธอเองก็มีคุณค่า สิ่งต่างๆมันมีคุณค่า เธอเองก็เป็นคนน่ารัก และฉันก็ได้รับความรักนั้นมาจาก ฉันก็ได้ความรักนั้นมาจากเธอด้วย แม้ว่าก่อนหน้านี้มันจะเคยมีประเด็น มันเคยมีเรื่องให้คิดมากมากๆก็ตาม แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าความรักของเรามันแฮปปี้ดี มันสดใสดี และฉันก็หวังว่าความรักของเราเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ไปนานๆ มีแต่ความสุข มีแต่ความสดชื่นไปนานๆ ฉันดีใจนะ ที่ ฉันดีใจที่ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันคุยกันได้ มันเคลียร์กันได้ และดีใจมากๆที่วันนี้ความรักของเราเนี่ย มันไปถึงจุดที่ เราได้มีโอกาสเรียนรู้กันใหม่และมีความสุขกับความสัมพันธ์จริงๆ นี่คือข้อความตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ที่เราเห็นจะมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีมังกรธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็จะมีธาตุดินกันพฤษภมังกรมีชาวราศีเมษนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมมีชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อราศีเมถุนนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีราศีเอ่อพิจิกนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาหรือว่าของคุณกันนะคะ ว่าจะมีตัวอะไรกันบ้าง มาดูกันนะ ตัว H ตัวเอ่อ ตัว E นะคะ ตัว C ตัว Z ตัว N ตัว P ตัว Z ตัว N ตัว D นะคะ วันเสาร์ วันศุกร์ วันจันทร์ วันอาทิตย์ วันอังคารนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะมี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท หรือใครอยากกดคำว่า Super Thanks นะคะคำบอกคำว่าขอบคุณใต้คลิปด้านล่าง ข้างๆปุ่มแชร์ก็ได้เช่นกัน วันนี้เฮงๆปังๆ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย